เอากล้อง เอากล้องหน่อย เอากล้องหน่อย
นี่คือหมามาพอดี
สมนึกมาถวาย
ได้ไปจ่าย
บำรุงวัด 2,000 บาทครับ
เดี๋ยวจะไปจ่ายค่าของโน่น อนุโมทนาบุญกับพระต้นนะครับ พระต้น ฉายาพระต้นในชื่อจริงว่า
ปุณณโก
ไม่ใช่ ชื่อจริงน่ะ
พีรศักดิ์ครับ
ฮะ
พีรศักดิ์ครับ
ธีรศักดิ์
พีครับ
ธีรศักดิ์ พระธีระ พอทำพารุทอทุง
พอพานครับ พีครับ
พีรศักดิ์ นามสกุล
ถ้ำกลาง
ถ้ำกลาง ฉายาว่าปุณณโก ก็ได้บวชอุปสมบทแล้วเมื่อวานนี้ วันที่ 16 เดือนธันวาคม 2566 วันนี้ก็ได้มาช่วยหลวงพ่อฉลาม คุณธรรมโม ปรับเตรียมสถานที่เทพื้นคอนกรีต เพื่อจะตั้งชุดโต๊ะเก้าอี้นั่ง อนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็พระเหยียนเหวยนี่
ครับ
พระเหยียนเหวย อันนี้ฟังชื่อก็คงจะรู้แล้วว่ามาจากไหน ใช่ไหม พระเหยียนเหวยเนี่ย ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามาจากไหน แต่ก็ได้มาบวชที่วัดหนองหัวฟานแล้ว เมื่อวานนี้วันที่ 16 ธันวา 2566 ได้ฉายาว่าธัมมิโก พระเหยียนเหวยนามสกุลไงนะ
จางครับ
ฮะ
จาง
จางเฉยๆ นะ ครับ โอ้ พระเหยียนเหวยนามสกุลจาง จางนี่คือกิเลสจางนะ กิเลสจางลดไปเลย วันนี้ได้มาร่วมอนุโมทนา ได้มาร่วมทำบุญกับวัดหนองหัวฟาน สละกำลังกาย กำลังแรงใจ กำลังกาย สร้างบุญบารมีในการสร้างที่พักอาศัย กำลังปรับพื้นที่อยู่ อันนี้ก็จะได้เทคอนกรีตแล้ว
เขาบ่ได้หักกันเลย
บ่ได้ มันต้องดีๆ แล้ว เนี่ย คนนี้มา บ่มีนั่นแหละ บ่มีศีลเลย อนุโมทนาสาธุการด้วย
เอาปูนออกก่อนค่อยกบดิน มันก็เหยียบไปเหยียบมารถ
ปากไฟมันจะเดี๋ยวพุงพังเลย มันไม่ได้มาตรฐาน เขาต้องเอาทำให้นั่นแล้ว เอา ใช่ ใช่ ที่นี่แล้ว เอาดึง เอาแบบนั้นเพิ่นนี่ เอาแบบให้มั่นคงเหนียวแน่นเลย มั่นคงเหนียวแน่น
นี่มาขุดทางนี้ก็ได้ ขุดทางนี้ เอาดินลง
เออ ฮะ
เอารถเข็นเนาะ เอารถเข็นมา
รถเข็น